ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha วันนี้คุณนกยังเกาะติดสถานการณ์ของ สหภาพเมียนมานะคะซึ่งทหารพม่านะคะได้ ทำการต่อสู้กับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ แล้วในวันนี้นะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ที่สู้รบกับพม่าที่คุณนกจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือ กลุ่มชาติพันธุ์ของรัฐกะเหรี่ยงนะคะและเป็นที่น่า ยินดีแล้วก็ตกใจนะคะ <laughs> เพราะว่าคุณนกได้ติดตามข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณนกก็เพิ่งทราบสดๆร้อนๆเลยนะคะ จริงๆแล้ว ทหารกะเหรี่ยงนะคะ กองพลที่6นะคะ KNLA นะคะแล้วก็ KNU นะคะได้ร่วมกันนะคะ บุก ยึด ค่ายทหาร ใหญ่ของ ทหารพม่านะคะนั่นก็คือ ค่าย กองพันทหารราบที่275นะคะยึดได้เป็นผลสำเร็จแล้วก็ทหารพม่าได้ เข้ามอบตัวนะคะวางอาวุธ แล้วที่มัน นอกเหนือไปจากนั้นนะคะมันซึ่งเป็นข่าวใหญ่นะคะข่าวใหญ่ เป็นข่าวที่น่าตกใจไม่คิดว่า ทหารกะเหรี่ยงจะทำได้เพราะตอนนี้ จังหวัดเมียวดีนะคะ ซึ่งทหารกะเหรี่ยงได้การ สู้รบต่อสู้มานานแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยึดเมียวดีได้เป็นผลสำเร็จแล้วนะคะจังหวัดเมียวดีนะคะซึ่งอยู่ในเขตของรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ทหารกะเหรี่ยง ควบคุม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมียวดีนะคะ ตกอยู่ ในการปกครองของ ทหารกะเหรี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ ก็เกิดการละสัมละสายนะคะตามที่คุณนกติดตามข่าวนะคะ เราก็จะมาพูดกันต่อเลยเนาะ สาเหตุของการที่ ทหารกะเหรี่ยงนะคะ กองพล ที่6นะคะ ก็ได้ร่วมกับกองพลที่5นะคะซึ่งนำโดยผู้นำทางด้านทหารนะคะนั่นก็คือ พลเอก ซบจแฮนะคะซึ่งเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งเลยในยุคนี้นะคะ ถ้าคนไทยเนี่ยจะรู้จักนะคะไม่มีใครที่ไม่รู้จักพลเอกซบจแฮนะคะท่านเป็นผู้นำที่เก่งจริงๆนะคะแล้วก็ในที่สุดนะคะ ท่านก็ได้ นำนะคะ ทหารกะเหรี่ยงนะคะสู้รบกับพม่า แล้วเป็นที่ เป็นผลสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ยึดเมียวดีได้แล้วนะคะ ซึ่งคุณนกเองคุณนกก็ตกใจเนาะ และคุณนกได้ทำคลิปที่ผ่านมา พลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่ก็จะรู้นะคะ ว่าคุณนกพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะว่า การสู้รบ ในครั้งนี้นะคะ มันจะต้องจบสิ้นในเดือนเมษายน ทหารกะเหรี่ยงจะต้อง ยึดเมียวดีให้ได้เบ็ดเสร็จนะคะ สาเหตุของการที่ยึดได้นะคะ ก็ ทหารพม่านะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะต่อกรกับทหารกะเหรี่ยงได้ เพราะทหารกะเหรี่ยงก็ฉลาดใช่ไหมคะ เขาก็ไปเส้นทางไหนที่ลำเลียงอาวุธ ลำเลียงเสบียงอาหาร ลำเลียงกองกำลังที่จะเข้ามาเสริมใช่ไหมคะ เขาก็ไป ตัดเส้นทางนั้นนะคะ ทหาร พม่าก็ไม่สามารถที่จะ ลำเลียงเสบียงอาหารมาส่งทัพหน้าได้ใช่ไหมคะ ไม่มีกำลังพลมาเสริม ไม่มีเสบียงอาหาร ไม่มี ยุทโธปกรณ์ ไม่มีอาวุธเข้ามาเสริม เพราะว่าการใช้ปืนใช่ไหมคะ ปืนใหญ่ ไม่ว่าจะจรวด ระเบิด มันจะต้องมีมาเสริมใช่ไหมคะ เพราะมันใช้ไปทุกวันมันก็หมดใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีมาเสริมทัพ มันก็ไปไม่ไหวใช่ไหมคะ และยิ่ง กองทัพมันก็สู้ด้วยปากท้องอยู่ใช่ไหมคะ มันปากท้องมันต้องอิ่มใช่ไหมคะ ตอนนี้มันถูกตัดขาด ทหารกะเหรี่ยงก็ฉลาดใช่ไหมคะ ก็ไปตัดเลยเส้นทางการลำเลียงอาหาร การลำเลียงเสบียงอาหารนะคะ เมื่อไม่มีอาหาร ก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลย ต้องยอมจำนนแล้วก็ค่ายใหญ่นะคะ หลายๆค่าย ตั้งแต่ค่ายผาลูจำไม่ได้ไหมคะ คลิปก่อนๆนะคะ ที่คุณนกเคยพูดไว้ว่า ค่ายผาลูนี่ ปกติเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นของทหารกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ แต่ทหารกะเหรี่ยงนี่ เขารบแพ้นะคะ รบแพ้พม่า และพม่าก็มายึด ค่ายผารูไป แต่ตอนนี้ทหารกะเหรี่ยงก็ยึดค่ายผารูได้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ตามมาด้วยอีกหลายๆค่าย และค่ายใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ กองพันทหารราบที่ 275 นะคะ ที่ได้ยึดไปนะคะ ยึดไปเมื่อวันศุกร์นี้นะคะ แล้วทหารพม่าก็ยอมจำนนวางอาวุธ แล้วก็เข้ามอบตัวกับทหารกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งเป็นจำนวน 600 กว่าชีวิตนะคะ ตามที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณ ได้เล่าสู่กันฟังนั่นก็คือคลิปที่ 353 นะ <laughs> จำไม่ผิด คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจดจำนะ มอบตัวพร้อมกับ สมาชิกครอบครัวใช่ไหมคะ เนาะ ตอนนี้ก็ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทหารกะเหรี่ยงก็ทำเป็นที่ ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ต่อสู้มายาวนานนะคะ ต่อสู้กันตั้งแต่ สมัยที่ ประเทศสหภาพเมียนมานะคะ ได้รับอิสรภาพจากประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ เมื่อได้รับอิสรภาพจากประเทศอังกฤษแล้ว ทหารกะเหรี่ยงนี่ก็ ต่อสู้มาโดยตลอดนะคะ เพื่อที่จะ ปกครองตัวเองนะคะ ต้องการที่จะเป็นรัฐอิสระ ไม่ต้องการที่จะ ถูก รัฐบาลพม่าที่ครอบงำใช่ไหมคะก็ต่อสู้มายาวนานนะระหว่างที่ต่อสู้กันมายาวนานนะคะ ทัพกะเหรี่ยงนะคะกองทัพกะเหรี่ยงนี่จะพ่ายแพ้ให้กับกองทัพพม่ามาตลอดเวลาเลยนะคะ สู้กันมานะคะจน ปีพ.ศ. 2015 นะคะก็ กองทัพกะเหรี่ยงนะคะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะก็ รวมตัวกันทำข้อตกลงหยุดยิงกับทหารพม่าใช่ไหมคะ คือหยุดยิงกับทหารพม่า ก็ ยอมนะคะยอมอยู่ในความดูแล การปกครองของ ทหารรัฐบาลพม่าใช่ไหมคะแต่ มันมาจุดชนวน ขึ้นเมื่อปี 2021 ใช่ไหมคะ ทหารรัฐบาลพม่าหรือเรียกอีกอย่างก็เผด็จการนะคะ ได้ปฏิวัติ ยึดอำนาจจากนางองซานซูจีนะคะซึ่งเป็น ฝ่ายรัฐบาลนะคะที่ชนะกัน เลือกตั้งอย่างท่วมท้นนะคะเพราะว่าประชาชนนะคะให้ความรักให้ความไว้ใจนะคะต่อนางองซานซูจีแล้วประชาชนก็เลย ร่วมกัน ลงคะแนนเทคะแนนเสียงให้กับพรรคของนางองซานซูจีและชนะการเลือกตั้งแต่ทหารไม่ยอมรับนะคะคือขี้แพ้แพ้แล้วไม่ยอมรับนะคะก็เลยปฏิวัติยึดอำนาจนะคะจากนางองซานซูจีนะคะ นี่แหละมันเป็นจุดชนวนที่ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ รุกคือแล้วก็ กลุ่มชาติพันธุ์น่ะ คุณนกเล่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมคะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ได้ลงนามนะคะเซ็นสัญญาหยุดการสู้รบนะคะหยุดการสู้รบ ปี 2015 ใช่ไหมคะแล้วมายึดอำนาจปี 2021 ก็เลยสัญญาที่ หยุดยิงนะคะ ทั่วประเทศสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ลงนามไว้ก็ กลุ่มชาติพันธุ์ก็เลยประกาศเป็นโมฆะเลยบอกว่า ถ้าทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เลยไอ สัญญาที่หยุดยิงเนี่ยเป็นโมฆะรัฐกะเหรี่ยงก็ ประกาศเลยว่า เป็นโมฆะสำหรับ ข้อตกลงลงนามการหยุดยิงใช่ไหมคะก็เลยเกิดการสู้รบกันตั้งแต่พ.ศ. 2021 เรื่อยมานะคะ และสิ่งที่ทุกท่านหลายๆท่านนะคะที่ไม่คาดคิดนะคะไม่คิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่จะชนะนะคะแล้วที่คุณนกติดตามนะคะช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนาะแต่คุณนกจะไม่เอ่ยนะว่า กลุ่มไอช่อง YouTube ช่องไหนนะคะแต่คุณนกรับรู้เพราะว่าคุณนกเป็นคนที่จะอยู่กับเครื่องคอมนะคะอยู่กับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะคะรับข่าวสารทางช่อง YouTube มาตลอด เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า อย่างไรทหารพม่า ทหารฝ่ายรัฐบาลพม่าก็เอาอยู่นะคะ ทหารรัฐบาลพม่าจะไม่มีวันพ่ายแพ้นะคะช่อง YouTube ช่องนี้นะเขาก็พูดเป็นตุเป็นตะเลยว่าที่เขา กล้าพูดออกมาแบบนี้เพราะว่าเขามีญาติพี่น้องเป็นทหารเนาะ แต่ผลสุดท้ายนี่ตอนหลังนี่คุณนกเข้าไปติดตามคลิปของเขานะคะในช่องของเขานะคะเขาก็ออกมายอมรับเลยนะคะว่า ทหารพม่านะพ่ายแพ้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คุณนกขอพูดเสริมนะคะว่าการที่เราทำช่อง YouTube อ่ะ เราจะพูดอย่างไรก็ได้มันไปตามความรู้สึกของเรานะคะว่าเรารักใครเราจะเข้าข้างใครอะไรเงี้ยอย่างช่อง YouTube ช่องนี้เขาก็ อาจจะมีเชื้อสายเป็นคนพม่าคุณนกหรือเปล่าคุณนกก็ไม่ทราบนะคะก็ เข้าข้างเนาะเข้าข้างไปทางรัฐบาลพม่านะเขาว่าทหารพม่านี่ก็มี ยุทโธปกรณ์ครบใช่ไหมคะมีเครื่องบินรบมีเรือรบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สันนิษฐานไป ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยสู้ไม่ได้หรอกอย่างไรก็แพ้ทหารพม่าเอาอยู่แต่ตอนนี้ <laughs> พอถึงณปัจจุบันแล้วทหารพม่าเอาไม่อยู่เนาะช่อง YouTube ช่องนี้ก็ คือพูดไปแล้วเนาะมันก็แก้ไม่ได้เพราะว่ามัน พูดมาก็คงจะแก้คำพูดมันแก้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ คุณนกก็เข้าไปคอมเมนต์เขาเหมือนกัน <laughs> คุณนกนี่ก็ <laughs> เนาะตอนนี้พวกเราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ทหารกะเหรี่ยงนะคะ โดยเฉพาะ กองพลที่6นะคะ KNLA นะคะเป็นผู้ที่ ยึด ค่าย กองพันทหารราบ ที่275ของพม่าและทหารพม่าก็ยอมจำนนนะคะ วางอาวุธนะคะแล้วก็เข้ามาอยู่ร่วมกับทหารกะเหรี่ยงนะคะ และทหารกะเหรี่ยงก็ยึดเมียวดีได้แล้ว ตอนนี้เท่ากับว่า พม่านะคะเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าจังหวัดเมียวดีนะคะซึ่ง เป็นชายแดนติดกับอำเภอแม่สอดนะคะมันเป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองค้าขายเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษของ ประเทศเมียนมาเลย ก็ว่าได้นะคะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ข้ามพรมแดนไม่ว่าจะเป็นการขนถ่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายระหว่าง จังหวัดตากเนาะ มันเป็น เขตเศรษฐกิจที่สร้างรายได้นะ ให้กับ ประเทศพม่าอย่างมากมายอย่างมหาศาลเลยนะคะเพราะว่า รายได้ที่ได้จากจุดนี้นะคะจุดชายแดนด้านอำเภอแม่สอดแล้วก็ จังหวัดเมียวดีที่ติดต่อกันนี่มัน สามารถที่จะนำรายได้ไป บำรุงไปเสริมสร้างไปสนับสนุนกองทัพใช่ไหมคะ ไปเพื่อให้กองทัพ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มา เพิ่มเติมในกองทัพใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะว่า กะเหรี่ยงสามารถ ยึด จังหวัดเมียวดี ซึ่งมีชายแดนติดกับจังหวัดตากนะคะ ที่อำเภอ แม่สอดนะคะ ได้เป็นผลสำเร็จ หลายๆท่านที่ติดตามคุณนกก็คงจะดีใจเนาะที่เชียร์สนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เพราะตอนนี้ก็เป็นผลสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วเขายึด ได้เป็นผลสำเร็จตั้งแต่ วันศุกร์แล้วใช่ไหมคะ ขณะที่คุณนกทำคลิปอยู่นี่นั่นก็คือ วันนี้วันอาทิตย์นะคะนั่งทำคลิปอยู่ นั่งติดคลิปอยู่ที่บ้านตอนนี้มันหยุดพักผ่อนเนาะสาเหตุที่ รัฐกะเหรี่ยงนะคะฐานกะเหรี่ยงยึดได้น่าจะมาจากสาเหตุนี้ด้วยค่ะไม่ คุณนกพูดไปแล้วใช่ไหมคะสาเหตุก็คือ ถูกตัดเส้นทางในการขนส่งเสบียงอาหารขนส่ง กำลังบำรุงขนส่งยุทโธปกรณ์นี่ถูกตัดขาดใช่ไหมคะ นอกจากนี้ทุกท่านจำได้ใช่ไหมคะว่า เขตเมียวดีนี่เขาจะมีกองทัพอยู่กองทัพหนึ่งนะคะที่อยู่ภายใต้การปกครอง ของ ทหารพม่านะคะคือเขาเป็นฝ่าย ของทหารพม่าที่ดูแลเมียวดีอยู่ ก็จำได้ใช่ไหมคะก็คือ หม่องชิดตู่ใช่ไหมคะหม่องชิดตู่นี่คือกำลังพิทักษ์ชายแดนนะคะหม่องชิดตู่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนนะคะเขาได้แปรพักนะคะคือเขาได้แปรพักเข้ามาร่วมกับ ทหารกะเหรี่ยง KNU นะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าหม่องชิดตู่นี่เขาเป็นชนชาติกะเหรี่ยงนะคะแต่เขา ไป ร่วมทัพจับศึกกับทหารพม่าตอนหลังนี้นะคะเขาแปรพักนะคะเขาไม่ร่วมกับทหารพม่านะคะเขามาร่วมกับ กลุ่ม KNU กลุ่มของ KNLA นะคะซึ่ง หม่องชิดตู่นี่ก็มี สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษว่า BGF เนาะแต่ตอนหลังนี่หม่องชิดตู่นี่เขามาเปลี่ยนเป็น KNA นะคะ เปลี่ยนมาอยู่ข้างกะเหรี่ยงด้วยกันนะคะนี่ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทหารกะเหรี่ยงรบชนะแล้วกันรบชนะนะคะแล้วก็ทหารที่อยู่ในเขตเมียวดีนะคะก็อยู่ภายใต้การควบคุมของหม่องชิดตูนั่นก็คือ KNA นะคะเขาก็เข้ามอบตัวเนาะก็ คลิปที่แล้วคุณพูดแล้วใช่ไหมคะ600กว่าชีวิตนะคะ400กว่าชีวิต400กว่านายนั่นก็คือ ทหารนะคะส่วนที่เหลือก็คือสมาชิกภายในครอบครัวของทหารนะคะ นี่แหละเป็น จุด สำคัญนะคะที่ทำให้ทหารกะเหรี่ยงชนะนะคะ ชนะ ในการ ยึด เมียวดีได้เป็นผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ตามที่คุณนกติดตามข่าว แม่สอดนะคะกำลังระสายเลยนะคะชายแดนแม่สอดนะคะเพราะว่ามันเป็นชายแดนค้าขายนะคะระหว่างสองประเทศระหว่างสหภาพ เมียนมากับประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็เกิดการระส่ำระสายเนาะแล้วก็ เมื่อยึดได้แล้วนี่คุณนกขอบอกเลยนะคะว่ามันเป็นผลดีกับ ทหารกะเหรี่ยงนะคะแต่มันเป็นผลเสียสำหรับ ทหารพม่านะคะมันเป็นผลเสียกับสหภาพเมียนมานะคะที่เขาได้สูญเสีย เมืองเศรษฐกิจนะเมืองที่ทำรายได้ให้กับอย่างมหาศาลนะคะต่อไปนี้รายได้ทั้งหมดนะคะจากการ เสียภาษีนะคะเงินภาษี มันก็เมื่อทหารกะเหรี่ยงเข้ามาควบคุมนะคะ รายได้ทั้งหมดก็ต้องเข้าสู่รัฐกะเหรี่ยงนะคะมันก็เป็นผลดีที่ว่า ทหารกะเหรี่ยงนะคะก็จะได้นำรายได้นี้นะคะไปเสริมสร้างกองทัพนะคะกองทัพกะเหรี่ยงนะคะ ไปเสริมสร้าง ไปพัฒนารัฐกะเหรี่ยงให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเพราะว่ารัฐกะเหรี่ยงนี่ ขอโทษค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่า รัฐกะเหรี่ยงนี่เป็นรัฐที่ยังไม่เจริญนะคะ ไม่มีน้ำประปาใช้ไม่มีถนนหนทาง มีถนนค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เจริญเหมือนบ้านเมืองเราใช่ไหมคะไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะตามที่คุณนกติดตาม ช่อง YouTube หลายๆช่องที่ไป เข้าไปทำ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับรัฐกะเหรี่ยงนะคะคุณนกเห็นแล้วคุณนกเห็นใจและเข้าใจนะคะแล้วคุณนกก็ แอบดีใจ ลึกๆแอบดีใจว่า ขอให้ทหารกะเหรี่ยงทำให้เป็นผลสำเร็จและทหารกะเหรี่ยงก็ทำเป็นผลสำเร็จแล้วนะคะยึดเมียวดีได้แล้วนะคะต่อไปนี้ แหล่งรายได้ที่มาจาก เมียวดีที่มีชายแดนติดกับแม่สอดนะคะจังหวัดตากค่ะ รายได้มหาศาลนี้ก็จะเข้าสู่รัฐกะเหรี่ยงนะคะซึ่งเป็นผลดีต่อพลเมืองของรัฐกะเหรี่ยงนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตามที่คุณนกติดตามข่าวนะมันไม่ใช่แต่ เมียวดีนะคะไม่เพียงแต่ที่รัฐกะเหรี่ยงทหารกะเหรี่ยงยึด หัวเมืองที่ติดกับชายแดนได้นะคะมันยังมีอีกหลายรัฐนะคะที่ สหภาพเมียนมานะคะทหารพม่าได้เสียไปนะคะ ซึ่งตามที่คุณนกติดตามข่าวนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศสหภาพเมียนมานะคะเสียเมืองต่างๆไปแล้วรวมถึง52หัวเมืองนะคะ ซึ่งคุณนกก็ จะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตามที่คุณนก จำได้นะคะ เริ่มกันตั้งแต่รัฐฉานนะคะ อันนี้คุณนกขอ รัฐฉานเหนือนะคะ ที่ มีที่ติดกับทางด้านประเทศจีนใช่ไหมคะ เสียไปแล้ว 18 เมืองนะคะ แล้วก็รัฐฉานใต้นะคะ เสียไปแล้ว 2 เมือง ส่วนที่ รัฐกะเหรี่ยงนะคะ รัฐกะเหรี่ยงก็เสียแล้ว 1 เมืองนั่นก็คือเมืองเมียวดีนะคะ ยังเหลือกอกะเล็กนะคะ ที่ทหารกะเหรี่ยงต้องการที่จะ ยึดให้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ รัฐยะไข่ยึดไปได้ 9 เมืองนะคะ แล้วก็ รัฐชินนะคะ 9 เมืองนะคะ แล้วก็สกายยึดไป 4 เมืองขยานะคะ ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยทางด้าน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ยึดไปได้ 5 เมืองนะคะ ส่วน คัชชินนะคะ คัชชินที่ ตอนเหนือเลยนะ เหนือสุดเลยนะคะ รัฐคัชชินนี่จะติดกับ รัฐฉานนะคะ แต่เขาอยู่ตอนเหนือที่ติดกับประเทศจีนเนี่ยยึดไปได้ ทั้งหมดนะคะ 3 เมืองนะคะ เนาะ ก็สรุปแล้วก็ เสียไปให้กับทุกรัฐเลยนะคะ ตามที่คุณนกบอกเนาะ แล้วก็ส่วน รัฐกะเหรี่ยงนี่ก็เสียเมียวดีนะคะ เมืองใหญ่เลยนะคะ เมืองเศรษฐกิจเลยนะ ที่สร้างรายได้ให้กับ ทหารพม่าได้อย่างมากมายเลยนะคะ แต่ตอนนี้ มัน ตกมาอยู่ในความครอบครองนะคะ ของทหารกะเหรี่ยงแล้วนะคะ ซึ่งนับว่าทหารกะเหรี่ยงนี่ทำ เป็นผลสำเร็จนะคะ ซึ่ง ทหารกะเหรี่ยงนะคะ ผู้นำของรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ได้ทำการต่อสู้มายาวนานนะคะ ตั้งแต่ สหภาพเมียนมานะคะ ได้รับเอกราชจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็ถือว่านับเป็นผลสำเร็จนะคะ เพราะว่า ทหารกะเหรี่ยงก็ยึดค่ายของตัวเองคืนนะคะ คือค่ายผาลูยึดได้แล้ว แถมก็ยังได้ของแถมที่ยิ่งใหญ่ยึด จังหวัดเมียวดีได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะ ก็ เล่าสู่กันฟังเนาะ มันถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่ ที่ หลายๆท่านที่เชียร์กลุ่มชาติพันธุ์อยู่นะคะ <laughs> เนาะก็ ต่าง ก็คงจะชัยโย บางคนก็บอกคุณนกไปเกี่ยวอะไรกับเขา <laughs> ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ที่เราจะ รับรู้ข่าวสารจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ และมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ที่เราจะเชียร์กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เพราะว่า กลุ่มชาติพันธุ์นี่ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่น่าเห็นใจนะคะ เขาก็ เป็นบุคคลธรรมดา เป็นมนุษย์เหมือนกับเรา มีความรัก มีความรู้สึก มีการรู้สึกรัก เสียใจ เจ็บใจ เจ็บปวดนะคะ มันมีเหมือนกันนะคะ ต้องยอมรับนะคะว่า กลุ่มชาติพันธุ์นี้เขาถูกกดขี่เนาะ ถูกกดขี่ ถูกข่มเหง เพราะว่าทหารเนาะ ทหารรัฐบาลเมียนมา คือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนาะ รายได้อย่างมหาศาล เก็บจากภาษีจากหัวเมืองต่างๆ ที่ติดชายแดนจีน ติดชายแดนไทย ติดชายแดนอินเดีย ติดชายแดนบังกลาเทศใช่ไหมคะ มันก็เป็นรายได้อย่างมหาศาล เขาก็นำรายได้นี้ไปบำรุงกองทัพของเขานะคะ ก็ไม่ได้นำเงินเหล่านี้เข้ามาพัฒนาตามกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ สังเกตนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์นี่ลำบากมากๆเลยนะคะ มันไม่เจริญอะ เห็นแล้วเราก็สงสารเนาะ และทุกท่านก็คงไม่แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมคุณนกถึงได้สนับสนุนแล้วก็เชียร์กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ และตอนนี้คุณนกเนาะ ก็ยินดีด้วยกับรัฐกะเหรี่ยงนะคะ กับผลงานชิ้นโบแดงนะคะ กับความสำเร็จนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับพลัง FC ของคุณนกนะคะ ที่เข้ามาติดตามคุณนกอยู่ ถ้าคุณนกใช้คำพูดอะไรที่มันผิดพลาด ใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวย แล้วใช้คำพูดที่มันไปกระทบกระทั่ง ได้ให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ได้รับความเสียหาย คุณนกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะ คุณนกขอบอกเลยนะคะว่า ทหารกะเหรี่ยงนะคะ ยึดเมียวดีได้แล้วนะคะ เป็นผลสำเร็จแล้วนะคะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ